สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ popklin ทำแกงต้มผักกาดดองนะคะ ต้มผักกาดดองเห็นไหม โหน่ากินมาก เป็นแบบว่า แกงที่แบบใช้ต้นทุนต่ำนะคะ กำไรสูงต้นทุนต่ำเอ้าหมอกหมอกหมอกเข้าโทรศัพท์เราแล้ว เราซูมไปดีกว่า อ้าวซูมยังไงล่ะน่ะ ก็ จะเห็นไหม ก็ทุนนะคะผักกาดดอง40นะคะ โครงไก่2โครงนะคะ40แบบ งบทั้งหมด80บาทนะคะ ค่าแก๊สประมาณ20นะคะในการต้มนะคะ เนี่ยลงทุนประมาณหม้อเนี่ยประมาณ100นะคะ ก็ ตักขายได้ละ เป็นแบบ แกงที่ต้นทุนต่ำนะคะ ประมาณ100แต่เมื่อก่อนอ่ะ ต้นทุนจะต่ำกว่านี้อีก เพราะเมื่อก่อนอ่ะ ไอโครงไก่2โครงอ่ะ มันประมาณ25บาทหรือ30บาท แต่ตอนเนี้ยเป็น40แล้วก็ผักกาดดองเมื่อก่อนอ่ะ ซื้อแค่30อ่ะก็เยอะมากแล้ว แต่ตอนนี้จะซื้อ40มันก็ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แค่ น่ากินมาละเห็นไหมแล้วก็กินได้หลายวันนะดูดิ แล้วมันก็ไม่อ้วนนะ เพราะว่ามันก็เป็นไก่กับผักอ่ะ เราก็กินผักดอง โอ้ยแซ่บแซ่บนะคะ